เรื่อง ผีพรายน้ำ ท่ามกลางป่าเปี่ยวคืนเดือนหงาย เสือธงยอมให้จับดีๆแกไม่มีทางหนีพ้นหรอกไม่มีทางเสียละที่ข้าจะยอมให้จับนี่แน่เอาไงดีครับสารวัตรมันไม่ยอมให้จับงั้นสั่งพวกเราจับตาย เสียงปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดังขึ้นราวกับประทัดแตก เสือธงค่อยๆคลืบคลานตามคันคลองโดยมีไฟฉายของเจ้าหน้าที่สาดส่องไปมาทันใดนั้นเขาก็พบกับชายประหลาดคนหนึ่งพายเรือเข้ามาหาข้ามารอรับเองจะไปด้วยกันไหมล่ะไม่ข้ายังไม่ได้พบหน้าลูกเมียของข้าเชิญลุงไปรับคนอื่นเถอะแล้วเสือธงก็รีบผลักจากไปโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาติดๆเฮ้ยแกมีชื่ออยู่ในบัญชีของข้าแล้วไม่มีวันที่แกจะหนีข้าไปพ้นหรอกนี่ลุงเห็นไอ้เสือธงผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่า ข้ามีหน้าที่มารับคนถึงฆาตไม่มีหน้าที่อย่างอื่นแกอีกคนที่ข้าจะมารับในไม่ช้านี้ถ้าจะบ้าแล้วมั้งพูดกันไม่รู้เรื่องไปพวกเรารีบตามมันไปในไม่ช้าเสือธงก็กระเซาะกระเซิงมาถึงบ้านภรรยาของตัวเองมะลิพี่มาแล้วพี่ธงพี่ไปทำอะไรมาจ๊ะดูสิเนื้อตัวเลอะเทอะไปหมดอย่าเพิ่งถามอะไรเลยตอนนี้ลูกอยู่ไหนพี่อยากเห็นหน้าลูกแกกำลังหลับอยู่จ้ะพี่ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามมาทันเสือธงเราจะให้โอกาสแกอีกครั้งไม่งั้นเราจำเป็นจะต้องจับตายแน่จริงก็เข้ามาสิวะนี่แน่ไอ้นี่หัวมันรั้นพูดดีๆไม่รู้เรื่องพวกเรายิง แล้วเสือธงก็ถูกลูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าอย่างจังถึงกับผงะพลัดตกลงไปในคลองมันตายแน่คุณเทิดไทยคุณทองชมลงไปงมศพมันขึ้นมาสิผมเหรอก็ใช่นะสิคุณสองคนนั่นแหละเร็วเข้าจะได้รีบกลับบ้านกันเสียทีครับสารวัตรสองพลตำรวจหนุ่มจึงต้องจำใจลงไปงมศพเสือธงตามคำสั่งว่าไงเจอหรือยังยังครับผมแล้วสองพลตำรวจหนุ่มก็ได้ดำลงไปงมอีกครั้งแต่ก็ยังเหมือนเดิม ไม่เจอเลยครับสารวัตรเป็นไปได้ยังไงงั้นพรุ่งนี้คอยมางมหากันใหม่แล้วกันเช้าวันรุ่งขึ้นเอาละคุณสองคนเริ่มงมต่อได้แล้วอะไรครับผมอีกแล้วเหรออย่ามาเรื่องมากนะคุณสองคนน่ะดีแล้วรีบปฏิบัติตามคำสั่งเร็วเข้าครับสารวัตรสองคนตำรวจหนุ่มใช้ความพยายามอยู่หลายชั่วโมงแต่ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะพบศพเสือธงเลยโอ้ยเหนื่อยหมดหวังแล้วครับสารวัตรศพมันหายไปได้ยังไงกันนะหรือว่ามันยังไม่ตายจ่าชัยคุณมีความเห็นอย่างไรผมก็มีความเห็นเหมือนกับสารวัตรนั่นแหละครับมันอาจดำน้ำหนีไปแล้วก็ได้แต่สารวัตรเคยเชื่อเรื่องผีพรายน้ำไหมครับปู่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าคนที่ตายในน้ำจะกลายเป็นผีพรายน้ำแล้วสามารถกำบังตัวเองได้สมัยนี้เขาไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลกันแล้วคุณทองชม ผมว่ามันต้องหลบไปกบดานซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแม่ของมันมากกว่าครับสารวัตรงั้นจ่าพาคนของเราอีก2 คนไปดักจับตัวของมันได้เลยครับสารวัตรนี่คุณผมขอความร่วมมือหน่อยนะครับพวกคุณยังต้องการอะไรอีกล่ะในเมื่อพี่ธงก็ถูกพวกคุณยิงตายแล้วแต่ผมมั่นใจว่าเขายังไม่ตายและจะต้องแอบไปซ่อนตัวที่บ้านแม่ของเขาแน่คุณพอจะทราบที่อยู่บ้านแม่ของเขาไหมเมื่อคุณตำรวจไม่เชื่อว่าเขาตายแล้วจะตามฉันไปที่บ้านแม่ผัวฉันก็ได้งั้นก็ต้องขอรบกวนคุณหน่อยแล้วคุณ2 คนไปกับผมด้วยขอให้แต่งตัวนอกเครื่องแบบนะครับจ่าดังนั้นที่บ้านมารดาของเสือธงที่กำลังนอนป่วยอยู่สวัสดีครับคุณป้าผมเป็นเพื่อนกับเจ้าธงมันตอนนี้เจ้าธงไปไหนล่ะครับเจ้าธงไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้วล่ะคุณอ๋อเหรอครับงั้นผมขอพักที่นี่สัก3 วันจะได้ไหมครับป้าเรื่องอาหารผมจ่ายเองเชิญตามสบายเถอะคุณขอบคุณครับป้าเจ้าตาลพาคุณ3 คนไปพักที่ห้องเจ้าธงก่อนนะครับแม่เมื่อลับหลังของตำรวจนอกเครื่องแบบทั้ง3 นายไปแล้วแม่จ๊ะคน3 คนนี้เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ธงหรอกจ้าแต่เขาเป็นตำรวจคอยมาดักจับพี่ธงต่างหากละจ๊ะฮะอะไรกันนะมะลิเจ้าพูดว่าอะไรนะเจ้าธงไปทำอะไรผิดทำไมตำรวจต้องมาตามจับด้วยล่ะฉันก็ไม่รู้จ้ะแม่แต่พวกเขาเรียกพี่ธงว่าเสือธงดังนั้นหลังจากที่ทานอาหารกันแล้วป้าชื่นก็ได้ให้ลูกชายคนเล็กไปตามตำรวจทั้ง3มาพบคุณตำรวจคะถ้าเจ้าธงมันกลับมาขอให้จับเป็นมันด้วยนะคะผมจะพยายามครับคุณป้าถ้าเขาไม่ขัดขืนการต่อสู้ดิฉันจะบอกให้มันมอบตัวเองค่ะแต่คุณพอจะบอกดิฉันได้ไหมคะว่ามันไปทำอะไรผิดเสือธงกับพวกร่วมปล้นแล้วฆ่าคนตายครับป้าโธ่เจ้าธงไม่น่าเลยแล้วคืนนั้นขณะที่รอดักจับเสือธงจ่าชัยก็ไปซื้อเหล้ามากินจนเมาไมายเพราะชอบดื่มเป็นประจำอยู่แล้วโหยจ่าอยู่ในหน้าที่ไม่น่าดื่มเหล้าเลยไม่ต้องห่วงหรอกนะคุณเทิดไทยโอ้ไม่เมาหรอกเดี๋ยวขอตัวไปฉี่ก่อนนะแล้วจ่าชัยก็เดินโซเซไปที่ท่าน้ำระหว่างทางก็ได้พบกับสาวมะลิด้วยฤทธิ์เหล้าก็พูดจาลวนลามขึ้น ไปไหนมาจ๊ะคนสวยหยุดคุยกันก่อนเซ่แต่มะลิไม่ตอบเธอได้สะบัดมือจากการเกาะกลุ่มแล้วรีบเดินขึ้นบ้านไปเชอะทำเป็นลิ้นตัวสักวันหนึ่งเถอะเราจะปั้มเอาเป็นเมียให้ได้ขณะที่จ่าชัยกำลังยืนแอ่นหน้าแอ่นหลังฉี่ลงท่าน้ำอยู่ทันใดนั้นสิ่งหนึ่งก็โผล่พรวดขึ้นมาฮะไอเสือธงอยาแล้วจ่าชัยก็ถูกผีเสือธงคว้าคอกระชากตกลงไปในน้ำหายไปโดยไม่มีใครเห็น หลายชั่วโมงผ่านไป เอ๊ะจ่าชัยไปฉี่ที่ไหนกันนะเงียบหายไปเลยหรือว่าไปแอบฟุบหลับที่ไหนกันก็ไม่รู้ทันใดนั้นโอ้นั่นเสือธงมาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมผีเสือธงได้เข้าไปกราบแม่ของตัวเองหลังจากที่ได้สารภาพผิดกับแม่ของตนเองแล้วเสือธงก็ได้พูดขึ้นว่าเชิญครับคุณตำรวจผมไม่คิดสู้หรอกแม่และภรรยาของเสือธงต่างน้ำตานองหน้าเมื่อพลตำรวจทั้งสองพาร่างเสือธงหายลับตาไปแต่แล้วที่ท่าน้ำคุณเทิดไทยดูนั่นนั่นมันจ่าชัยนี่ช่างเขาเถอะคุณตำรวจครับผมจะบอกความจริงอะไรสักอย่างผมได้ตายไปหลายวันแล้วถ้าอยากได้ศพผมจงไปที่เดิมที่ผมถูกยิงผมขอลาก่อนลุงคนนั้นกำลังมารับตัวผมแล้วแล้วร่างของผีเสือธงก็ได้อันตรธานหายไปนั่งที่เรือตะลุงยมทูตคนนั้นและเมื่อสองพลตำรวจหนุ่มได้พาผู้บังคับบัญชาไปที่เสือธงถูกยิงครั้งแรกก็ได้พบศพเสือธงจริงๆ
เรื่อง ล่าไอ้เขียม โดยน้อยเฉลิมก้อนแก้ว เฮ้ มึงคอยดูท่ากระโดดของกูนะ รอกูก่อนสิวะไอ้แหลม ฮิฮิฮิสนุกจัง เฮ้ยดูนั่น เท่านั้นแหละ เด็กๆที่เล่นน้ำอยู่ก็แตกฮือตะเข้ไอ้แหลมขึ้นมาบนสะพานแล้ว ช้าไปเสียแล้ว เมื่อจระเข้ขนาดใหญ่งับเข้ากลางลำตัว
แอกช่วยด้วย
งับแล้วสะบัดไปมาจนน้ำคลองแตกกระจาย แล้วน้ำบริเวณนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานไปทั่วลำคลอง ก่อนที่มันจะพาร่างของเด็กเคราะห์ร้ายดำหายลงไปยังก้นคลอง ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน
ไอ้แหลมลูกพ่อ
เป็นไปได้ไงวะ ของบ้านเรามีจระเข้ เหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไป10 กว่าวัน จนมาวันหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยมาแล้วจ้า10 กว่าวันที่ไอ้เข้ไม่ได้กินอาหารเลย ความหิวทำให้มันกล้าโจมตีเรือที่ผู้คนใช้พายไปมาตามลำคลอง รวมทั้งเรือขายก๋วยเตี๋ยวลำนี้ด้วย
ไอ้ยา ให้พวกเราดูโนนไอ้แปะขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จมันแล้ว
ณที่สถานีตำรวจภูธร
มีชาวบ้านมาแจ้งความว่าที่คลองมีจระเข้ขนาดใหญ่ออกอาละวาดกัดกินผู้คนครับสารวัตร
อ้าวผมรู้แล้วคราวก่อนเขาก็มาแจ้งความทีนึงแล้ว แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงผมเลยเงียบไว้ว่าไม่ใช่ไกรทองนี่ จะได้จุดเทียนอาคมลงไปควานหาตัวมันมารับโทษ กะว่าจะปล่อยเลยตามเลย
แต่คงยากครับเพราะชาวบ้านริมคลองยกกันมาเป็นขโยงเลยโน่นดูสิ
วันนี้ถ้าไม่จับตะเข้มารับโทษเห็นดีนะข้าแค้นมันวะอีแก่ปากปลาร้าที่บ้านลงอาบน้ำมันไม่ยอมกัด
จะรอให้จระเข้มันฆ่าคนอีกสักกี่คนถึงจะร้อนเก้าอี้
ถ้าจับไอ้เข้ไม่ได้ย้ายไปอยู่ชายแดนซะ
เงียบนะจะมากไปแล้ว
เอะอะโวยวายอยู่ได้
ตอนนี้กำลังหาวิธีปราบอยู่
โอ้โหท่านใหญ่จริงๆละ สุดๆ ใหญ่กว่าโรงพักซะอีก ชาวบ้านอย่างเราก็จ่อยสิวะ เอาล่ะทุกคนจงกลับบ้านไปเถอะว่าขอรับรองว่าจะจับฆาตกรให้ได้ภายในชาตินี้ ดูมันพูด รุ่งขึ้นของวันใหม่ ขบวนการล่าไอ้เข้ก็เริ่มขึ้น เรือของตำรวจชุดลาดตระเวน ติดอาวุธครบมือก็ล่องไปตามลำคลอง มันกบดานอยู่แถวไหนกันแน่วะ ทิ้งระเบิดลงไปเลยจ้า มันจะกบดานได้นานแค่ไหนกัน ครับหมวด มันจะกบดานได้ก็ให้มันรู้ไป แรงระเบิดทำให้เจ้าจระเข้ไม่สามารถกบดานอยู่ได้ มันโผล่แล้ว อาวุธหนักทุกชนิดก็ยิงถล่มเข้าใส่ชนิดไม่ยั้งมือ ส่งแม็กกระสุนมาแล้ว แต่จระเข้ขนาดเท่าควายเขื่องๆยังไม่สิ้นฤทธิ์มันต่อสู้อย่างไม่กลัวกระสุน ดังนั้นความเสียหายจึงเกิดขึ้นกับฝ่ายล่ามั่ง กว่ามันจะสิ้นฤทธิ์ก็เล่นเอาชาวบ้านโดนลูกหลงไป กึ๋ยโดนลูกหลงเพียบ สวยละสิตูคราวก่อนก็รอดตัวมาทีแล้ว แต่คราวนี้รอดยากแน่ โดนลูกหลง7 กว่าราย เวรจริงๆ หนาว นี่เป็นเพียงเรื่องสนุกสนุกแต่ความเป็นจริงตำรวจเขาจะนึกถึงความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนเป็นประการแรก ไม่ว่าจะจับคนร้ายในเวลาใด ขอบคุณครับ จากน้อย เรื่อง เรือแข่งผีสิง โดยก้องราชไกร เหวอ เหวอต้นตะเคียนละร้องได้ แล้วก็ละเลือด ชิชะฤทธิเดชมากเหลือนางตะเคียน ชิมหวายเสกของข้าดูบ้าง นี่นะ ไอหมอผีใจสัตว์ ไอสารเลวอย่าหวังว่าจะโค่นข้าได้ ยังมีฤทธิ์ข้าจะฆ่าทุกคนที่มันทำกับข้า โดยเฉพาะเองไอหมอใจสัตว์ เดี๋ยวรู้ ลองข้าวสารเสกเจ็ดป่าช้าของข้าดูบ้างสิ สยบ และในทันใดนั้น เอ็งตาย อัก อัก มีดหมอสะกดต้นตะเคียน โค่นเดี๋ยวนี้ ดึง ฮึบ โดนมีดหมอของข้าฉึกเดียวถึงกับสยบ ใครจะสู้ฤทธิเดชของหมอผีตะได้ล่ะ ต้นตะเคียนใหญ่ท่านกำนันจะเอาไปทำอะไร มันแข็งแกร่งและมีอายุร่วมศตวรรษ ฉันจะเอาไปทำเรือแข่ง กำนันชดผู้มีอิทธิพล เกณฑ์คนมาทำเรือแข่งเพื่อสนองตัณหาของตน เร่งเข้า เดี๋ยวไม่เสร็จทันงานประเพณี งานประเพณีแข่งเรือครั้งนี้ข้าจะเอาเรือตะเคียนลงแข่งให้ได้ ช่วยกันเร่งมือหน่อย เนื้อไม้ตะเคียนแข็งหนาถากยากน่าดูท่านกำนัน เอาเถอะหน้าเร่งมือหน่อย ให้เสร็จทันงานประเพณี แล้วข้าจะช่วยสมนาคุณให้จุใจ 3 เดือนต่อมา ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเรือตะเคียนทองก็เสร็จวิเศษวิเศษช่างงามเหลือหลายกวานหาฝีพายมือดีแข็งแกร่งให้พร้อมด้วยเรื่องนั้นท่านกำนันไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะจัดหาให้ งานประเพณีการแข่งเรือของชาวตำบลดงตะเคียนก็เริ่มขึ้นชาวดงตะเคียนต่างพากันมาสนุกสนานลื่นเริงกันอย่างเต็มที่เรือที่เข้าแข่งต่างเข้าประจำในลู่ของตนพร้อมฝีพายร่างกายกำยำเต็มอัตราศึก ทุกลำเตรียมระวังปังอย่าง เรือแข่งทุกลำต่างตะบึงออกจากเส้นสตาร์ทพุ่งไปข้างหน้า เฮ้ยโหนาคลำพองพุ่งแรงเหลือหลายนาวาลมกรดกำลังตามมาติดๆตะเคียนทองจี้ไล่มาไม่เบาสุดๆไปเลยนาคลำพอง
ตะเคียนทองตะเคียนทอง
จ้ำเข้าไปจ้ำเข้าไปเฮ้เฮ้
อ๋อตื่นเต้นเหลือเกินเว้ย
ฮึบจ้ำฮึบจ้ำฮึบจ้ำไม่นานนักตะเคียนทองแซงขึ้นไปแล้วอีก50 เมตรก่อนจะถึงเส้นชัยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น โอ้เรือตะเคียนทองคว่ำโอ้ตายแล้วว้ายโอ้อะไรกันนั่น
รีบไปช่วยกันแล้ว
คุณพระช่วยช่วยด้วย แต่ฝีพายชะตาขาดทั้งสี่กำลังถูกสิ่งหนึ่งดึงลงสู่ก้นแม่น้ำช่วยด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันนี่ผมก็ไม่ทราบท่านกำนันเรือเกือบถึงเส้นชัยอยู่แล้วเหมือนมีอะไรมาหนุนทำเอาเรือคว่ำ
ช่วยไว้ได้ครบไหม
หายไปสี่ครับ ทุกคนในที่นั้นต่างกล่าวขวัญถึงเรือตะเคียนอาถรรพ์ด้วยความอกสั่นขวัญหายไอ้เรือเวรมันอาถรรพ์นักหรือถ้างั้นลากมันขึ้นบกเอาไปไว้ใต้ถุนวัด แย่นะต้นตะเคียนอายุร่วม100 ปีไม่น่าไปโค่นเลยกำนัน
ไม่มีใครทัดทานแกได้ทำให้เกิดอาเพศร้าย
แม้แต่ท่านสมภารวัดก็ไม่อาจจะทัดทานแกได้เพราะมีอิทธิพลควบคุมตำบลตะเคียนดุจเป็นหมู่บ้านของแก และในค่ำคืนนั้น แรมจันจ๊ะพรุ่งนี้พี่จะให้พ่อกำนันไปสู่ขอเจ้ากับแม่ของเองรอพี่ด้วยนะจ๊ะถ้าช้าน้องก็เห็นท่าจะไม่รอแล้ว ทันใดนั้น เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เอ๊ะแปลกเสียงใครมาเห่เรือกลางค่ำกลางคืน เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ดูที่ใต้ถุนวัด โอ้ ไอ้ธงเว้ยมาช่วยแจวเรือกันหน่อยนั่นทั้งสี่ที่เหลือตะเคียนทองคว่ำ โอ้พระผีช่วยด้วย
รีบไปไหนเล่าเจ้าธงเจ้าลูกกำนันที่สั่งโค่นต้นตะเคียนข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า เหวอ เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาพบทั้งสองนอนอยู่ท้ายวัดเจ้าธงนอนตายตาเหลือกถลนส่วนแรมจันทร์ถึงกับประสาทเสียกลายเป็นบ้าไปกำสนองต่อกำนันแล้ว อย่า กลัว รายที่สอง
ถึงพี่แดกเหล้าจนเมาไม้ถึงแม้พี่นิดจะขี้เมา ไม่เคยใจร้ายกับน้องสักหน่อย
ฮ่า พายงัดพายงัดพายจำ
เสียงใครฟะ
เฮ้พายงัดพายจำ
โนนโว้ยดดูท่าหน้าสนุก งั้นตามไปร่วมวงขอร่วมวงด้วยค่ะคนพักเพียก เข้าใจเล่นนี่เพื่อน
นั่งเรือกงเหล้าด้วยค่ะคน
ตามสบายเลยเสียงเย็นเย็นถ้าจะหนาวลองไอ้นี่ยอมใจดูหน่อยเซพวก ขอบใจ ค่อยๆดื่มก็ได้เดี๋ยวเหล้าหก
ของฉันเซ อุ่นท้องดีนะจะบอกให้
เฮ้ยเล่นกินขวดเข้าไปด้วยเหรอ
แกเป็นใครวะเล่นกินกระทั่งขวด
ใครวะเล่นเหล้ากูหมด อยากเห็นนักเหรอใช่แล้ว
ทันใดนั้น
งั้นดูให้เต็มตา ข้าฝีพายทั้งสี่ที่จมน้ำตายไงล่ะ
พระผี ผี และอีกสองศพในความเฮี้ยนของเจ้าแม่ตะเคียน เรือตะเคียนทองถูกปล่อยให้ล่องน้ำไปตามยถากรรมเสียงเห่เรือเสียงพายจำดังไปทั่วคุ้งน้ำตำบลดงตะเคียนเหมือนกำลังเรียกร้องสิ่งที่ถูกทำลายให้เอากลับคืนมามิเช่นนั้น ฝากกดซับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับเพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูนขอบคุณครับ